สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน ที่เขามาหับส้มและติดตามส่องสาวกินข้ามบ้านเฮา บ่ว่าสิเป็นฟังลาวฟังไทยต่างประเทศก็ขอกราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวกินข้ามสิพาพ่อแม่พี่น้องมา เอามะขามกลางเนาะพ่อแม่พี่น้องไป เมื่อหนึ่งไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิหน่อยสิหลายหรือมันสิมีหรือบ่เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮาก็มาฮอดต้นมะขามเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่ามะขามเบิ่งเป็นบางๆ สงสัยคน คนขึ้นมา เอาไปขายหมดแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมะขามช่วงนี้เป็นราคาเนาะ คนเอามาขึ้นเอาไปขายเบิดแล้วแต่เบิ่ง อันนี้มันยังบ่สุกบ่ซะอันนี้นะ นี่นี่
จักแล้ว สุกเลยแล้วว่า ยังไม่ขึ้นเนาะ ยังไม่ขึ้นไปเบิ่ง
คือเป็นหมากสีหมอกๆอยู่เนาะ โอ้อยู่พ่นเดียวนี่มีอยู่สี่ห้าต้นพุ่นดิ
ใช้คนขึ้นก็มาคามเนาะ
ไอ้คนนี้แล้วสบาย ทำจักว่าเป็นต้นมะขามส้มแล้วก็ลงมาแล้วนะไปขึ้นมาขึ้นต้นไม้เฮ้ย ต้นได้สะป้าเปล่านะ มะขามก็บ่ค่อยรกปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ามันก็มีอยู่เนาะหังบ่หลาย เป็นหยังเพิ่นจะเอิ้นมะขามกลางว่าซั่นเพราะว่ามันก็ มะขามกลางน่ะคือมันบ่หวานปานใดแล้วก็บ่ส้มปานใดมันพอดีกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เลยเอิ้นมะขามกลาง เอื้อยกำลังขึ้นไปซีมเบิ่ง แต่ว่างาทั้งนี้ก็ดกอยู่เลยน่ะแต่ว่าหมากเป็นดิบๆบ่จักว่ามะขามหวานบ่จัก
เพิ่นเอาเฮือก็ได้ที่มันตามตัวใดมันกลางมันบาง หมักกินเกี้ยงกลมๆนี่วะ
เออๆหมากเกี้ยงๆกลมๆได้กินกินนี่นะพอดีพอดีกินเลย
อ่ะสิขึ้นบ่ให้ที่มึงว่าต้น ที่มึงว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิมเบิ่ง โอ้ยเบิ่งเนื้อช่องที่สมแท้
เสร็จแล้วที่มึง
ลองกินเบิ่งหมากสุกมันเนาะกินนี่หมากขามเพิ่มกินนี่มันเลยบ่จักว่าตัวใด
ตกอันเดียวกัน
นี่บ่ หล่นลงมานี่บ่ หมากนี่สุกอยู่เลยเออหมากนี่สุกอยู่ อืมหนังงามอยู่ในเนื้อมันอืมเนื้อมันงามอีดี เอาลงมาสดๆเลยพ่อแม่พี่น้องเลย
อ่ะกกอันสุดนี่จบ
อืมมะขามกลาง
เห็นบ่
อืม แม่นอยู่ มันโมเมนมะขามหวานมะขามกลาง มันแบบว่าสมๆแบบสมๆพอกินได้นะมันโมเมนซาดว่าหวานดอก
กกข้างใต้
สงสัยสิเป็นกกทั้งใต้นี่เพราะว่ามันเป็นกลมๆนะครับ
เออกกอันน้ำกระเป๋าน่ะ
เออเออกกทั้งนี้สองกกเคียงกันนี่
เอออันนั้นแหละงามันเดมาพี่ชิดงานั่นแหละลง
อืมงานนี่รกอยู่งานตัวนี้ อืมแม่นเยอะเนี่ยหมากกลมๆไหม
ไม่จัดแล้วนะแม่
มันจะขึ้นได้วะล่ะ บ่ขึ้นกกไม้จะเข่าสิบปีอะ จะขึ้นได้บ่ล่ะ เดี๋ยวถ้าไปติดตามรับส้มกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องว่ามันจะ ได้มาขาบบ่เนาะมื้อนี้ <laughs> ยังบ่มีไผเคยขึ้น <laughs> เพราะว่าบ่ได้ขึ้นกกมะขามขึ้นกกไม้แต่ โดนๆเลยเนาะเอื้อยแล้วก็ขึ้นไปห่านลงมาเรียบร้อย นี่เด้มะขาม มะขามกลาง อืม มาวานกินย่ำใดคือจัง กระจิบปากกระจิบปากตลอดวะ มันอยากออกสมได้หลาย มันโมเมนว่ากลางใช่ไหมนะ ปันดิ้งขวมไปชองต้นได้ ถือว่ายังยอดเยี่ยมเติบเถอะเนาะอันวิชาขึ้นต้นไม้นี่
เหียนหน้ามาคามบานก็ว่า มันบอกว่าคือมันคามเสีย
เอื้อยเป็นคนขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวขี้คำก็เป็นคนเก็บเอาอยู่ตาราง
มันหอนตะล่น มันโดนอยู่บ่
ดนอยู่ได้ดนอยู่มันกะ จังว่า หมากนี่เออหมากนี่โอ้โหเป็นแต่หวานได้ โอ้ถือหัว ตกมาใส่หัว อ้ามันยังเหิมอยู่เลยค่ะเมย มันยังออกแบบสีเหิมอยู่เลยชิมก่อน
จากพี่พูดร่องพูดร่องบัดเดียวบางงานมาแต่หก
โอ้
ไล่ไหลถกยอกลง
สมมาจันโอ้ ว่าจะไปซิมเมืองกี่ว่าหวานนะแต่ว่า มันเป็นกกมะขามลายต้นเนาะพ่อแม่พี่น้องมันจุ่มกันแล้วมันนี่งามันสอนกัน เลยบ่ฮู้ว่างาลายแซบงาลายบ่แซบอันนี้
แน่นอนเลย
แน่นอนบ่ลอยได้ อืมคืออยู่ช่องอยู่ตัวนี้ นี่หมากมันช่องอยู่ช่องเป็นไตมะขามบานอยู่
แม่น
แม่นบ่ กินบ่ว่าที่น้ำลายแตกอีก อืมอืมอืมแม่นแม่น อืมมะขามกลาง คืออยู่คำเอ้ย เขาก็เก็บเอามะขามส้ม ขามบานขามส้ม ปนกันเนาะพ่อแม่พี่น้องสั่นลงมา เพราะว่าต้นมัน ใกล้กันนะสั่นลงมางามันสอดกันนะกะมันก็เลยปนกัน มีทั้งส้มมีทั้งหวานเนื้อมันพุ่นนะแบบซ้ำๆเลย หมากนี่ยังเขียวยังไม่ทันสุก ตัวนี้เป็นมะขามอยากออกส้มๆเนาะตัวนี้เนาะมันสิบ รู้สึกว่าจะเป็นมะขามส้มมันแหละพ่อแม่พี่น้องเลย ตัวนี้ค่ะ มันสิเมื่อหนึ่งใส่น้ำตาลแล้วเนาะจังสิเป็นแต่กินมะขามตัวนี้ หมากนี่สวยงามมาก ห่วงนี่ สุกไปเลย โอ้ยงามหล่นลงมาแบบงามๆเลยพ่อแม่พี่น้องเลย เสียที่แต่มันอยากออกสมๆเนาะหมากใหญ่อยู่ หมากใหญ่งามอยู่แต่ว่าออกสมเนาะครับ โอ้ยมึงนี่ใหญ่เปเป ยอมรสสมขามใหญ่เป็นเปงามๆนี่ มันอยากสม จะหมากบานๆนะป้อมๆน้อยๆ เบิดแล้ว
ขายมันก็บ่งาม มันน้อยมันยังบ่สุกคักนะนี่ เขียวดื้น
ขามสุบ เอาเมื่อปอกคาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเอามะขามบาน มะขามบานได้ประมาณทงยางหู มะขามส้มได้ครึ่งกระสอบ <laughs> มา มะขามส้มพวกนี้จนได้บักหลายๆหนึ่งบนมะขามบานได้นิดเดียว ชมมันเป็นราคาอยู่ดอก เด้มะขามบานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งมะขามส้มใจ อือขามส้ม <laughs> มะขามบานก็มะขามส้มมาสิถือตัวนี้ดวงไปแต่ดวง
เมื่อ
พากอะไรเมื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาทนี้ ได้นิดเดียว พอได้เมื่อบายเข่าเนาะ อืม ป่าน้ำ เอ้อเอ้อก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สาวกินคำก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี